ครับเย็นวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นะครับขณะนี้เวลา 18:41 น.นะครับ ผมก็ กินข้าวนะครับแล้วก็กำลัง ประเมินอยู่ว่า สามารถนั่งต่อไปได้ไหมนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้มันมีอาการปวดนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมถึงขนาดต้อง ลานะครับ ลามาเพื่อกินยาแล้วก็นอนนะครับ ครับจริงๆก็ซื้อกาแฟมาแล้วนะครับวันนี้เนี่ย ก็กะว่าจะทำงานนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูแล้วถ้ามันไม่ไหวผมก็จะนอนพักสักวันสองวันแล้วก็ปล่อยช่างมันแล้วครับตอนนี้ก็คือถ้าไม่หายเจ็บนะครับมันจะลำบากต่อไปในอนาคตนะครับ แต่ทีนี้ผมว่าถ้ายังเจ็บผมก็อยากจะทำงานเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับก็คือที่มันไม่ต้องนั่งนานนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม ครับก็ขณะนี้นะครับเหนือท้องฟ้าอำเภอนครชัยศรีฝนก็ตกหนักนะครับตกหนักมากนะครับ ครับวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ครับในขณะนี้เวลา 20:13 น.นะครับ ครับ ผมก็กินยาแก้ปวดแก้อักเสบ ที่เป็นยาคลายกล้ามเนื้อด้วยเนี่ยนะครับก็คือ2แผงเนี้ย ตอนนี้ผมกินจนกระทั่งเหลือเม็ดเดียวแล้วก็ยังไม่หายนะครับ ก็คงต้องก็คือแล้วตอนนี้พอกินยาเสร็จมันก็ง่วงนะครับผมก็คงต้องหยุดการทำงานไว้ก่อนจริงๆแล้วครับก็คือ ต้องพักการใช้กล้ามเนื้อครับมันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับถึงแม้ผมจะเปลี่ยนวิธีการนะครับเปลี่ยนเก้าอี้นะครับ เปลี่ยนเก้าอี้นะครับเพื่อให้นั่งทำงานได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เซตคอมตัวนี้มานะครับผมกะว่าอย่างน้อยก็คือถ้ามันนั่งอ่านหรืออะไรไม่ได้ก็นั่งรับสารบัญแบบว่านั่งทำงานซีก็ยังดีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ครับ ก็คือมันทำให้อาการบาดเจ็บเนี่ยมันไม่หาย เพราะฉะนั้นผมต้องตัดสินใจก็คือว่าผมก็ต้องตัดสินใจพักไว้ก่อนครับก็คือถ้าผมพักวันอังคารวันพุธวันอังคารวันพุธผมก็ยังมีวันพฤหัส ก็ตอนนี้มันมีงานด่วนอยู่2งานนะครับงานที่กำลังจะประชุมวันศุกร์ที่7นี้นะครับ แล้วก็มันก็มีงานอีกงานหนึ่งที่จะต้องโต้แย้งภายในสัปดาห์หน้านะครับ ก็ ครับ ผมก็คงต้องพักรักษาตัวก่อนนะครับ ก็คือ แผนของคืนนี้เนี่ยผมก็กล่าวว่าจะทำงานรับสารบรรณ แล้วก็ทำงานซีเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือ จัดไฟนะครับ แต่ว่า ดูแล้วไม่ว่าผมจะนั่งท่าไหนครับ หรือว่าเก้าอี้ตัวไหนมันก็ยังเจ็บอยู่นะครับ ก็วิธีการรักษาที่ดีที่สุดก็คือต้องพักการใช้กล้ามเนื้อนะครับ ก็กล่าว คือเที่ยวนี้เขามาแบบคือเขามาเอาจริงนะครับ มันไม่เหมือนกับครั้งก่อนที่มาก็คือยังทุเลายังหายให้นะครับ แต่เที่ยวนี้เนี่ยยังไม่มีวี่แววว่าจะหายเลยนะครับ ก็ผมก็คงต้องตัดสินใจก็คือพรุ่งนี้อาจจะต้อง ลาป่วยนะครับ แล้วก็รอให้หายก่อนนะครับ ถามว่าเป็นกังวลไหมนะครับก็ผมก็เป็นกังวลนะครับ เพราะว่า มีงานตอนนี้มันเฝ้างานอยู่สองงานก็คืองานที่จะประชุมวันที่7นี้ครับ อย่างน้อยก็ต้องเซตอย่างน้อยก็ต้องทำไปให้พร้อมนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันจันทร์ที่3นะครับ4 5 6ก็มีลุ้นอีก3วันก็อยากให้มันหายสักถ้าพรุ่งนี้ลาแล้วหายนะครับ ก็คือมันจะได้กลับมาทำงาน แล้วก็มีงานที่จะต้องส่งภายในอาทิตย์หน้าอีก1งานนะครับ อันนั้นนะถ้าหายอาจจะทำเสาร์อาทิตย์ได้นะครับ ก็ผมก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าอาการ ปวดหลังปวดเอวเที่ยวนี้มันจะเรื้อรังแล้วมันก็จะไม่หายนะครับ เพราะปกติกินยาคลายกล้ามเนื้อกินยาแก้ปวดไปสัก 2-3 มื้อมันก็หาย แต่ครั้งนี้กินจะหมดแผงแล้วยังไม่หายนะครับ ก็ ถึงแม้งานจะไม่เสร็จนะครับ แต่มันไม่มีทางเลือกอื่นเลย ก็คือว่ามันก็ต้องพักก็คือพักก็คืออย่างน้อยคืนนี้นอนพักแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปว่ากันอีกทีนึงก็คือถ้าเกิดว่าหายเจ็บนะครับ ก็สามารถทำงานได้ครับ คือวันนี้เนี่ยผมนั่งที่ทำงานตอนเช้าเนี่ย ผมก็ต้องนั่งแล้วก็ยืนนะครับ นั่งพักหนึ่งแล้วก็ต้องยืนสลับกันนะครับ นั่งแล้วก็ยืนสลับกัน คือไออาการไอปวดนะครับตอนนี้มันอยู่ที่บริเวณสะโพกซ้ายขวาเลยครับ ตอนนี้ก็คือมันหมดปวดมันกับตุ๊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 บเป็นระยะระยะ แต่มันก็ไม่เหมือนกับขนาดครั้งก่อนนะครับ ครั้งก่อนที่ผมเจ็บหนักที่สุดเนี่ยก็คือ มันชาแล้วมันก็ลามลงไปที่ต้นขาเลย แล้วก็มันก็จะชา แต่ครั้งนี้มันอยู่ที่ระดับ เอวตรงเส้นแส้ม้านี่ครับ ก็ต้องพักรักษาตัวก่อนนะครับ ก็คือถ้าพักรักษาตัวหายแล้วอ่ะมัน จะกลับไปลุยจะกลับไปอะไรมันก็โอเค แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันลุยไปเนี่ยผมก็ พูดมาเหมือนคลิปก่อนๆว่าถ้าเกิดว่าเจ็บแล้วทำงานไปด้วยมันจะทรมานนะครับ ครับก็ต้องขออภัยในความล้มเหลวจริงๆครับ ก็คือว่า ดันมันมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บนะครับ ครับก็เดี๋ยวไปเช็คสารบรรณกับ ระบบช่วยเตือนงานนิดนึงครับ ครับสารบรรณก็ตอนนี้อยู่ที่62เรื่องนะครับ ผมก็วันนี้ก็คือพยายามนั่งรับและนั่งเก็บเพื่อจะวางแผนทำงานนะครับผม ก็งานก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับในขณะที่เจ็บอยู่เนี่ย ครับก็ วันนี้ครับก็คือรับสารบรรณ ก็ได้งานเพิ่มมา เพียบเลยนะครับก็คือ ตอนนี้ครับเมื่อจาก44เรื่องครับมันเพิ่มขึ้นมาอีก4เรื่องนะครับที่รับวันนี้แล้วก็ยังทำไม่เสร็จก็กลายเป็น48เรื่องนะครับ ครับก็คงต้องลองดูนะครับว่าถ้าผมพักคืนนี้คืนหนึ่งนะครับโดยที่นอนเหยียดท่าเหยียดยาวอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยถ้าลาป่วยแล้วก็พักอีกสักวันหนึ่ง กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะหายปวดไหมนะครับ ก็คือผมก็อยากให้มันหายเร็วๆนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังมีสิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือ แล้วก็ไอ้ระหว่างที่นอนบาดเจ็บอยู่เนี่ยก็คือเดี๋ยวมันเข้ามาอีกนะครับมันไม่ได้สิ้นสุดแค่นี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ คืนนี้ก็พักรักษาตัวก่อนครับผม